พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
นี่คือหมูทอดที่พลได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟป้าไก่นะครับเมนู signature ของแกเนี่ยคือหมูทอดซอสน้ำปลาตากบของพลเนี่ยเอามาเปลี่ยนนิดนึงให้มีกลิ่นอายแบบต้มยำนี่คือหมูทอดซอสต้มยำครับเริ่มจากการหมักสันคอหมูก่อนนะครับพลหั่นสันคอหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับประมาณสักหนึ่งนิ้วเราจะหมักไว้ล่วงหน้านะครับขั้นตอนนี้ทำได้ก่อนหนึ่งวันเลยหรือว่าอย่างน้อยขอหกชั่วโมงนะครับส่วนประกอบของเราก็จะมีซอสหอยนางรมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายเหล้าจีนขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเราต้องนวดชิ้นหมูของเราเนี่ยนะครับให้เครื่องปรุงรสทั้งหมดเนี่ยแห้งลงใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีครับอีกหนึ่งส่วนประกอบนะครับที่จะช่วยทำให้หมูของเราเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นนะครับนี่ครับเบกกิ้งโซดานะครับใส่น้ำสะอาดลงไปมือเลอะแล้วเลอะเลยนะครับคนนะฮะใส่ตามลงไปครับนวดครับนวดต่อประมาณสักหนึ่งนาทีครับก็ซึมเข้าไปแล้วนะฮะอ่าเพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยฮะเครื่องปรุงรสนะครับเขาก็จะซึมเข้ามานะฮะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะเราคลุมหน้าด้วยฟิล์มถนอมอาหารถ้าเพื่อนๆนะครับมีพื้นที่จำกัดในตู้เย็นนะครับเราก็ถ่ายไปใส่ถุงถนอมอาหารจะได้ไม่กินที่นะครับไล่อากงอากาศออกหกชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าเบื่อมีเวลานะครับข้ามคืนได้เลยครับนี่คือหมูที่เราหมักไว้นะครับเดี๋ยวเราจะนำลงทอดครับผมเวลาที่เราทอดนะครับเราจะทอดตั้งแต่น้ำมันเนี่ยยังไม่ร้อนมากประมาณสักร้อยองศาพอแล้วนะครับเราค่อยๆเอาชิ้นหมูลงไปเลยครับในขั้นตอนของการทอดหมูนะครับชิ้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับเราอย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวด้านนอกจะไหม้ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับประมาณร้อย ร้อยยี่สิบองศานะครับใช้เวลาในการทอดประมาณสิบนาทีครับนี่นะฮะอันนี้คนจับเวลานะครับได้สิบนาทีเป๊ะๆเลยเหตุผลที่เราหั่นหมูชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันจะหดลงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ต่อนะครับเราจะทอดใบมะกรูดครับ step ต่อไปนะครับเตรียมเครื่องต้มยำกันเครื่องต้มยำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกระทะใบย่อมๆนะครับในน้ำพริกเผาเขามีน้ำมันอยู่แล้วนะครับดังนั้นน้ำมันตัวนี้ไม่ต้องเยอะนะครับสักประมาณสองช้อนชาครับ ขาดไม่ได้นะครับสำหรับซอสสูตรนี้พลใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นของไร่ทิพย์นะครับกลมกล่อมทุกเมนูนะฮะใช้ประมาณยี่สิบกรัมครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วเราจะเคี่ยวเขานิดหนึ่งนะครับน้ำสะอาดครับ ข้นแล้วนะครับหมูกลับลงไปเลยครับคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบชิ้นหมูของเรานะครับ นี่นะฮะกลิ่นหอมมากทีเดียวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอมเจียวนะครับวันนี้พลใช้หอมเจียวของไร่ทิพย์หอมกรอบใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยมากทีเดียวครับสำหรับคนที่คิดถึงรสชาติของมะนาวในต้มยำนะครับเราหั่นมะนาวเป็นชิ้นเล็กๆครับสูตรนี้นะครับขั้นตอนเยอะเล็กน้อยเพียงแต่ว่าในขั้นตอนของการหมักหมูเนี่ยครับเราทำไว้ก่อนได้เลยหนึ่งวันนะครับรับรองว่าทำแล้วชิมแล้วติดใจทำซ้ำอย่างแน่นอนลองทำกันดูนะครับหมูทอดซอสต้มยำครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ